มาคู่ ปลานิลกับปลาตะเพียนครับ มาคู่ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะครับผม วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับช่อง Pek Fishing นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาออกหมาย เป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับผมวันนี้เป็นคลองหกบนนะครับผมคลองหกวังน้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาช่วงเช้านะครับผมผมมาถึงหมายเจ็ดโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงสี่สิบห้าแล้วนะครับผม เดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านไปผสมเหยื่อตกหน้าหมายเลยนะครับผมวันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราไปชม ผสมเหยื่อนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะใช้เป็น เหยื่อฟินฟ็อกนะครับ เป็นลำระเบิดนะครับผม สูตรเดิมนะครับ ผมจะผสมครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผมวันนี้ ครับผสมไป ครึ่งหนึ่งครับครึ่งถุงครับ แล้วก็จะเป็น ลำสดนะครับผมนี่เป็นลำสดเลยนะครับก็ใส่อัตราส่วนก็ ครึ่งต่อครึ่งกับลำระเบิดนะครับผมก็เราก็ผสมลงไปนะครับ อันนี้เหยื่อผมก็ใช้สูตรนี้มาตลอดนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็ ผสมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมเผื่อนานาคนไหนที่เข้ามาดูมาชมใหม่อาจจะยังไม่รู้ครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสผสมให้ ให้ดูเลยนะครับผมนี่พอใส่ลงไปแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็จะใช้ใช้เป็นน้ำเปล่าหน้าหมายนะครับผมผสมตกได้เลยนะครับ หรือถ้า ไปเจอหมายที่เป็นคลองที่น้ำมัน ไหลหน่อยนะครับไหลแรงๆหน่อยก็ใส่ขนมปังก็ได้นะครับผมอย่างเช่นในคลองอภิพัฒน์อย่างนี้ครับผมใส่ขนมปังเพิ่มนะครับ แต่อันนี้มันเป็นน้ำนิ่งนะครับผมผมไม่ไม่ใส่นะครับ แล้วก็ผสมเดี๋ยวผมผสมมาน้ำครับ ผสมไม้แรกผมจะ ผสมไม่ค่อยเหนียวนะครับผมผมจะ ทำให้มันตีฟุ้งหน่อยนะครับผมไม้แรกนะครับพอไม้ที่สองเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปครับแล้วก็นวดนิ่มนะครับยิ่งเหยื่อ สูตรผมยิ่งนวดก็ยิ่งยิ่งเหนียวนะครับผม นวดนิ่มนะครับ นี่ครับ ที่ปั้นได้ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว สำหรับไอ้ตะกร้อนะครับผมก็จะใช้เป็นตะกร้อดีเบต สองจุดห้า นะครับผมนี่ครับ แล้วก็ ตะกัวผมก็ใช้เป็นตะกั่วเล็กนะครับผม นี่ครับสิบยี่สิบกรัมครับผมน้ำไม่ไหลนะครับน้ำนิ่งใส่ยิ่งใส่เล็กยิ่งดีนะครับผม ลูกปัดก็เป็นลูกปัดเล็กนะครับ ลูกปัดขนาดเล็กนะครับ ก็เบ็ดเป็นเบ็ดชินุ ศูนย์จุดแปด นะครับ ชินุ ศูนย์จุดแปด นะครับ นี่ครับ สองเขียวนะครับผมตูดแบนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ชุกตก เราก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรา ไปลงเบ็ดไม้แรกกันครับผมไปครับ นี่ครับผมเหยื่อที่เราปั้นได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะเกี่ยวเป็นเม็ดโฟมนะครับผมมันวันนี้เดี๋ยวผมดื่มมันหมูมานะครับผม ไปครับ ลงเบ็ดกันครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรกครับผมตะเพียนนะครับเพิ่งลงเบ็ดไปได้สองคันนะครับผมอันนี้คันที่สองนะครับเพิ่งตีลงไปเมื่อกี้นะครับ ไงไปลุ้นกันต่อ โอ้ไม่อยู่นะครับผม อยู่อยู่อยู่ นึกว่าไม่อยู่นะครับ ตะเพียนครับผม ตกใจหมด เดี๋ยวผมตะเพียนหนึ่งแต้มครับผม เมื่อกี้นึกว่าวัดไม่ติดนะครับ ตัวนี้หนักนะครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับผม ปลานิลนะครับ ปลานิลครับผมอีกหนึ่งแต้มครับผม อันนี้ไซส์สองสามนิ้วนะครับ ปั้นเหยื่อไม่ทันแล้วครับผม โอ้นี่ไซส์สวยหน่อยครับ อันนี้คันเมื่อกี้นะครับผมที่ผมตีลงไปเมื่อกี้ครับ ที่ได้ปลาขึ้นมาเมื่อกี้ครับผมผมตีต่อลงไป กินเลยนะครับผม ผมอันนี้ไซส์สวยหน่อยนะครับผม ไซส์สามสี่นิ้วนะครับ
มาแลกเปลี่ยนโทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเก่านะครับ มานำมาแลกมาเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ วันนี้รถรับแลกรับซื้อโทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเก่ามีมาบริการกันแล้วนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ
กินคู่นะครับผม
อยากจะซื้อจะหาไข่ไก่เราก็มีมาขายนะครับไข่ไก่นะครับ
ผม อันนี้หนึ่งหนึ่งแต้มนะครับผม ผมปลาเกลือนะครับผม ผมตอนนี้อีกหนึ่งแต้มนะครับผม ตอนนี้ก็ เก้าโมงยี่สิบนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราก็ไปลุ้นกันต่อครับผม ผมวันนี้อีกหนึ่งแต้มครับผมอันนี้ไซส์สามสี่นิ้วนะครับ ไซส์ก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ครับผมตะเพียนหนึ่งแต้มนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ สิบโมงห้าสิบนะครับผมผมก็ทยอยเก็บคันแล้วนะครับผมผมจะ เก็บของกลับแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศหน้าหมายนะครับผมแล้วก็ ชมผลงานปลารวมนะครับผม วันนี้ก็ ถือว่าเงียบอยู่นะครับผมปลาก็ไม่ได้กินจัดไม่ได้อะไรครับ ปลาก็ไซส์ไซส์ปลาเกลือตะเพียนก็ไซส์สวยอยู่ครับ ปลานิลก็มีไซส์สองสามนิ้วสี่นิ้วครับ ก็ยังเป็นปลาที่ไซส์ยังไม่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็พอได้ทอดครับผม วันนี้ก็ กับอีกหนึ่งคลิป ที่ตก เป็นคลิปตกปลาหลังเลิกงานนะครับผม ยังไงผมก็ ฝากช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ไปด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเผื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศหน้าหมายแล้วก็ ชมผลงานปลารวมนะครับผม ผมก็ถือจะถือโอกาสลาท่านผู้ชมไปตอนนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ ครับผมสภาพหน้าหมายของเราก็ จะประมาณนี้นะครับผม ก็มีร่มให้นั่งนะครับ มีใต้ต้นใต้ต้นไม้นะครับ ร่มทั้งวันนะครับผมนี่ครับรถก็จอดได้ นี่ก็มีน้ามาตกข้างๆคนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่กันกับที่คลองหกวังน้อยนะครับผมคลองหกหรือคลองหกบนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปชมผลงานปลารวมครับผม นี่ครับผมผลงานของเราวันนี้ครับ นี่ครับผมผลงานของเราวันนี้นะครับผม ก็ได้สิบยี่สิบเกือบยี่สิบแต้มนะครับผม ก็ไซส์ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับสามนิ้วสี่นิ้วนะครับผมเป็นไซส์ปลาเกลือนะครับ ตะเพียนก็ไซส์สวยอยู่นะครับผมได้สามสี่แต้มนะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะ แบ่งให้ น้าข้างๆนะครับผมผมจะไม่เอากลับนะครับผม เพราะว่าผมง่วงครับผมวันนี้ <laughs> ผมกลับไปก็คงไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวให้ถามน้าข้างๆครับผมว่าจะเอาไหมครับผม